Catch 'em all.
พอนะ โอเคเออเออ อืม อยู่เลยครับ รออะไรครับผมอยู่แล้ว นี่อยู่ครับ อยู่ครับ ตัวใหญ่ ตรงกลางปลามันจะไม่ค่อยอยู่นี่ไง รู้ อืมกัดแล้ว นี่กัดแล้ว อยู่ไหม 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 โอ้ยอยู่นะครับ หมับ หมับเลยโดนเลยครับผม โดนเลยครับ พี่ๆนานานักตกปลาทุกคนนะครับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องตกกับตาล Street Fishing นะครับผม วันนี้ก็เราก็มาหาตกปลาช่อนกันครับ ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันครับช่วงนี้ฝนตกแทบทุกวันเลยนะ จะไปกระพงก็ไม่น่าจะไม่ work ครับ แล้วก็อยากพักผ่อนนะครับอยากนอนตื่นสายๆดูนะครับผมก็นี่ก็เป็นเวลา บ่ายสามโมงนะครับตื่นมาก็โอ้โหนี่ตื่นสายครับตื่นมาสิบเอ็ดโมงเที่ยงนะครับนอนเต็มที่เลย นะครับก็ ออกมาตกปลากันนะครับเป็นหมายแถวบ้านแล้วกันนะครับก็ หาปลาช่อนกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปรับดูไปรับชมในคลิปนะครับ ว่าจะ มีแต้มหรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่หมายนี้นะครับเป็นหมายใต้บ้านนะ ช่วงนี้จะไม่รู้จะไปไหนก็เนี่ยครับใกล้ๆแถวนี้แหละครับ ง่ายดีนะครับผม ก็ เอาไงดีอะ น้ำมันน้อยด้วยครับวันนี้ น้อยน้อยน้ำเหลือน้อยครับน้ำลงนะครับเนี่ยน่าจะมีปลาช่อนอยู่นู้นครับ ตรงนู้นน่าจะเป็นปลาช่อนนะครับไม่รู้ตัวใหญ่หรือเปล่านะ ก็วันนี้อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นรอกอบูนะครับ บี เอฟ เจ็ด นะครับเหมือนเดิมนะครับตัวโปรดตัวเก่งนะครับ ตกทุกปลานะครับตั้งแต่กระสูบยันชะโดนะครับ คันก็ Fenwick Tippleblack นะครับหกขีดสิบสี่ปอนด์นะ ครับสายเป็น พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ Shock หน้าเป็นสามสิบนะครับเหยื่อนี้ที่ใช้เป็นไคเคนนะครับ แทงในวูเตอร์ไปด้วยนะครับผมให้มันมีน้ำหนักตีได้ไกลขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวรอไป ดูกันครับว่าจะเป็นไง เอาละ สนุกละงานนี้เดินได้ด้วย ไป ลุย อืมลมพัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ว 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 ไม่อยู่ สายวิ่งเลยนะ เบรกกูหวานไหมวะ มันกัดโดนขาแน่เลย นี่ดูนี่ตามตามตามมากัด ตามเป็นคลื่นเลย ตามเป็นคลื่นเลยครับ นี่เนี่ยตามตาม นี่นี่ตามตาม ตามแต่ไม่กัดอีฮา กัดเร็ว มันตามนะเมื่อกี้ เห็นเลยครับเป็นคลื่นเลยว่ามันตามมา เดี๋ยวพักแป๊บนึงก่อน มันตามมาจริงนะครับ ตามแต่ไม่กัด แป๊บนึงครับเดี๋ยวเว้นแป๊บนึงก่อน กบยางดีกว่า ไม่ต้องส่งน้ำครับ สับเลย นี่ผมชอบตัวนี้นะ จริงครับชอบชอบทุกตัวเลยครับที่ซื้อมาเนี่ยมีทุกชอบทุกตัวแล้วก็ใช้ทุกแบบนะครับ ก็สลับสลับกันไปนะแต่ตัวนี้เนื้อมันจะนิ่มหน่อยครับ พอเดี๋ยวกัดแล้วก็จะน่าจะสวนเลยนะ ไม่ต้องไปรอมันนะครับผม ไม่ยอมนะครับหมายนี้ อย่างก็เอาให้ได้นะครับ อืมอืม อืม อืม อือหืออยู่เลยครับ รออะไรครับผมอยู่แล้ว โอ้โหอ้วนตึบเลยตัวนี้ มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม สวยๆเลยไม่ต้องไปส่งครับตัวนี้ ส่งทำไมเล่า นี่ครับ เข้าปากสวยงามตัวนี้ครับ อ้วนตึบเลย นี่ครับ นี่ น่าจะมีไข่นี่ตัวนี้ครับไซส์ดีเลยนะ กัดนี่ครับกบยางออสเพชรบุรีนะ ครับ นี่ สวยงามมากครับตัวนี้ ดูครับ ใส่ประมาณครึ่งโลได้ตัวนี้ โอเคครับบอกแล้วต้องเอาให้ได้หมายนี้เดี๋ยวเก็บภาพก่อนครับ เปลี่ยนมาเป็น กบยางครับ กบยางของน้าต้อมนะครับ ลองดูดิว่าจะ มีผลงานไหม ก็เลือกใช้นะครับกบยางตามที่ชอบนะครับผม คิดว่า กบยางนะออสนะครับก็ถ้าเป็นหมายรกๆอ่ะ สำหรับตัวผมนะผมคิดว่าเนื้อมันยื่นไปนิดนึงนะครับ ก็ตีได้นะครับตีได้แต่โอกาสติดมันก็ค่อนข้างมีนะครับ ตอนลากผมว่าไม่ติดหรอกครับมันจะติดตอนจังหวะที่เหยื่อลงปุ๊บเนี่ยมันจะไปติดตรงนั้นแหละ นะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูครับ กบยางตัวนี้ก็จะเป็นของน้าต้อมนะครับน้าต้อมก็ให้ผมมา test นะครับ กบยางส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็จะเป็น พี่ๆนะครับนานานักตกปลาให้มา test ซะส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยมีที่ผมซื้อนะมีก็มีไม่กี่ตัวนะครับซื้อแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น พี่ๆให้มา test กันนะครับพี่ๆนานาทุกคนนะครับ ใจดีมากนะครับ ส่งกบยางมาให้ test กัน ครับเราก็ test ให้นะครับ แล้วก็หัวเราไปโอ้ยเกือบล่วง เราข้างๆมาครับ ปลาหน้าอยู่ข้างๆแล้วส่วนใหญ่นะนี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พุ่งจะยาวเลยครับเมื่อกี้ มีครับมีตัวนะ ค่อยๆไล่ตีไปนะครับ อย่าตีข้ามไปข้ามมานะ เนี่ยนี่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 อุ๊ยกัดแล้ว นี่อยู่ครับ อยู่ครับ ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ โอ้โหตัวนี้เข้าคอไปเลย โอ้โหไซส์สวยอีกแล้วตัวนี้ นะครับ นี่ครับ นี่กบยางครับมาต้อม กับปลาช่อนครับโอ้โหตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะ ไซส์ดีเลยตัวนี้ นี่ครับเข้าไปเต็มปากเลย นี่สองแต้มแล้วนะ ก็ขอบคุณน้าต้อมด้วยนะครับน้าต้อม ฟิชชิ่งนะครับส่งกบยางไว้ test นะ ครับ สุดยอดมากครับโอเคครับเดี๋ยวเก็บภาพครับ ยังเป็นเหมือนเดิมครับเป็นกบยางน้าต้อมอยู่นะครับ แบต GoPro เหลือสี่สิบเลยครับต้องเดินไปเอา ไม่เป็นไร ล้อขวาบ้างครับเมื่อกี้ล้อซ้ายไปแล้ว ตรงกลางปลามันจะไม่ค่อยอยู่นะครับนี่ไง หลุดแล้วก็ไม่หลุด โอ้โห มาอีกแล้วครับโอ้โหจะบอกว่าตรงกลางปลาไม่ค่อยอยู่ แต้มที่สาม ครับ กบยางโอ้โหไม้เดียวเลยครับแต้มที่สาม ครับ เข้าไปสวยงามเลยตัวนี้ นี่ครับ สายพอตัวแรกนะครับ แต่จะเล็กสักหน่อยนะครับ โอเคโอ้โหนี่กบยางต้อมครับ สุดยอดครับเก็บภาพครับต่อ ครับ ตัวเมื่อกี้ปล่อยไปครับตัวเมื่อกี้เล็กครับ เราเน้นในตัวใหญ่ครับ นี่นี่นี่ อื้อไม่กัดไม่กัด ไม่กัดนะครับ ติดอะไรอ่ะ ต้นไม้ กลับมานี่ก่อนโอ้ยลาวดอฟแล้ว เฮียละลาวดอฟแล้ว อือหือ เอา อะไรจะเหนียวกว่ากันเนี่ย หลุดเว้ย ต้องหลุดมันทนไม่ไหวมันก็ต้องหลุดนะครับ เพราะว่าสายเราเหนียวอยู่แล้ว กัดไม้ไม้นี้ กัดไม้ไม้นี้ เหมือนจะตามนะ แต่ว่าปลายังไม่กัดนะครับ ไม่เป็นไร เสื้อเบลอเลือดปลาเต็มเลย เจอนี่เจอไข่เข้นเลย อือหือ นี่กัดเลยนะเมื่อกี้ พุ่งออกมากัดแล้วนะ กัดไม่โดนหรือเปล่าไม่รู้ซ่อนไปก่อนดีๆ อืม กัดแล้ว อือหืออยู่ดิ อยู่ครับ อือ ไม่อยู่ทนไหวเหรอสภาพนี้ ครับ ไม่อยู่ทนไหวเหรอสภาพนี้โอ้โหเหยื่อขาดเลย นี่ครับ ชงครับ ไข่เข้นนะ ตัวที่สี่ครับไซส์เดียวกับตัวเมื่อกี้นะครับ นี่ โอเคครับ สุดยอดเดี๋ยวเก็บภาพก่อนครับ ว่ามันเจอกบยางบ่อยวะ อุ้ยเอ็ดเค ใช่ไหม มากนะต้องเจอไข่เข้น นี่ครับ นี่กัดแล้ว อยู่ไหม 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 โอ้ยอยู่นะครับ อยู่เลยครับรออะไรครับ นี่ ไก่เช่นครับผม ตัวที่เดียว กัดแบบ ไม่คิดว่าจะอยู่เลยครับดูตัวเลย สุดยอดนะกบยางไม่กัดนะครับเจอไฮเคนมาเรียบร้อย โอเคครับ เก็บภาพสุดยอดครับ กบยางเล็กๆน่าจะ work นะครับ เพราะว่าหมายนี้น้ำน้อยครับแล้วก็แคบด้วย ก็ ผมว่า นึกอะไรไม่ออกก็มาแถวบ้านนะครับง่ายๆตกปลาเล่นหนุกๆสนานนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็ ใครชอบดูก็ดูนะครับใครไม่ชอบดูก็เลื่อนผ่านได้เลยครับผม ทำเพื่อความสนุกสนานนะครับ ทำเพื่อความบันเทิงล้วนๆ ไม่มีเจตนาอะไรแอบแฝงเลยนะครับ หมับ หมับเด็กโดนเนี่ยครับผม โดนนี่ครับ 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 สายดีด้วย โอ้โห big size ครับผมตัวนี้ <laughs> นี่ครับ ช่อนนะ สุดยอดเลยครับตัวนี้ ประมาณโอ้โหต้องมี ผมว่าเกินครึ่งโลนะตัวนี้ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับผม ตัวใหญ่เลยตัวนี้โหใหญ่กว่าที่ตัวที่ผ่านมาเลยนะ มือ ครับมือ ตัวนี้กัด กบติดปีกนะครับ กบติดปีกของน้าเจมนะ ดูครับตัวนี้นี่เห็นไหมเข้ามาในปากเลย สุดยอดเลยครับ นี่ ดูครับ เห็นไหมเนี่ย ช่อนกินแล้วบินได้ครับวัดบินมาเลยตัวนี้โอเคครับไปเก็บภาพก่อนครับไม่ขายนะแต่ถ้าป้าจะเอาไปกินผมให้เลย ครับผมเดี๋ยวแบ่งไปป่ะ แต่ผมมาให้ครับแป๊บหนึ่งนะป้านะ เดี๋ยวแบ่งปลาป้าเขาไปเลยครับ ป้าเลือกเอาเลยตัวไหน เดี๋ยวผมให้ ป้ากลางถุงไว้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกระเด็น
อ๋อ
โอเค อยู่กันกี่คนนะปะ
สองคนกับลูกสาว
อ๋องั้นงั้นก็เอาสักไซส์นี้แล้วกัน
ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องใหญ่
ป้าเลือกเอาป้าจิ้มเลยเอาตัวไหน
โอ้ยเอาตัวน้อยก็ที่สุดอ่ะเออ
นี่ครับ พอเปล่าวะ
พอ
พอนะ
อ่า
โอเคเออเออเออ
เอ้ยเอ้ยระวัง
เออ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 ลงไปแล้วลงไปแล้ว ยัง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 ป้ายัง
ไม่ไปทิ้งเขาเนี่ย
อื้อหือ
อ๋อ
เกือบ
เกือบแล้วโอ้ยไป
ผมบอกแล้วมันไว
ขอบคุณมากนะ
ครับอ่ะ โอ๊ยป้าไม่ต้องยุ่งมากไม่เอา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 
เจริญเจริญ
แบ่งไปเลยป้าแบ่งไปเลยครับ
อยู่กับลูกสาวสองคน
ครับผม โอเคป่ะเดี๋ยวผมลุยต่อครับ โอ้ยเกือบแล้วหลุดมือเมื่อกี้ เกือบไม่ได้กินเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ปลาไปทำอาหารนะ เรากลับไม่ต้องเยอะครับโอเคครับตกปลาช่อนวันนี้นะครับ มีแต้มนะครับได้ทั้งหมดหกตัวเลยนะครับผมวันนี้ก็ มีตัวเล็กตัวใหญ่แบบปนกันนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่ซะเยอะนะครับวันนี้ไซส์ใหญ่เยอะหน่อยนะครับก็พอดีว่าตรงหมายประจำผมเขาถางพอดีครับแล้วก็เดินเข้าไปได้ข้างในนะครับก็เลยเดินเข้าไปหาดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเจอนะครับปลาช่อนนะครับแล้วก็มาถึงหมายตรงนี้นะครับ หมายที่เคยได้ตัวใหญ่จากคลิปที่แล้วนะครับมาที่นี่ก็ดังได้อีกนะครับผมก็วันนี้เล่นเป็นผิวน้ำล้วนๆเลยนะครับ กบยางที่ผมใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ของสปอนเซอร์นะครับ ต้องขอบคุณน้าต้อมน้าเจมนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับน้าเต้ยที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะครับ ที่ให้กบยางผมมาใช้นะครับน้าลงน้าแรปอะไรก็ทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับจะไปตกปลาอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ